สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นัดจากช่อง Nut Able จะมารีวิวหนังสือหุ้นที่ชื่อภารกิจพิชิตหุ้น turnaround หนังสือเล่มนี้เนี่ยเพิ่งอ่านจบเลยนะ อยากจะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าตอนแรกเห็นหน้าปกเนี่ยคือต้องอยากซื้อเลยอะเพราะเขาบอกว่า สี่ ปีเนี่ยพอร์ตโต ยี่สิบ เท่า แล้วก็อยากรู้ไงว่าแบบคนแต่งอะเขาหาหุ้นยังไงนะที่เขาบอกว่าเขาหาหุ้นต่ำบาทที่กำไรเนี่ยโต สิบหก เด้งได้ ก็เลยซื้อมาอ่าน หนังสือเล่มนี้ค่ะแต่งโดยคุณนพดลดาวแสงสว่าง คุณนพดลตอนนี้เป็นนักลงทุน วี ไอ นะที่อยู่ในบอร์ดไทย วี ไอ มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งเลยค่ะ เขาเน้นการหาหุ้นสไตล์ วี ไอ แบบการหาหุ้น turnaround เพราะว่าตัวคุณนพดลเนี่ยเขาเป็นพนักงานประจำใช่ไหม เขาก็ไม่มีเวลาที่จะแบบมานั่งเฝ้าจอทั้งวัน เขาก็เลยเลือกสไตล์ที่เหมาะกับเขา แต่อย่าไปคิดว่าเรื่องแบบนี้มันยากเกินไปนะ มันต้องใช้เวลาทำการบ้านแหละ แต่ key คือคุณนพดลไม่ใช่ว่าเขาแบบประสบความสำเร็จมาตลอดชีวิตนะ ช่วงแรกที่เขาเขียนในหนังสือเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเคยเล่นหุ้นช่วงต้มยำกุ้งอะเล่นแล้วก็ขาดทุนไปเป็นหลายแสนเหมือนกัน เลิกไปหลายปีเลย จนตอนหลังพอเก็บเงินได้ปุ๊บ เริ่มมา study ทำความเข้ารู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของแบบพวกบัญชีเรื่องการเงินใช่ไหม หาสไตล์ของตัวเองเจอ ก็เลยเป็นนักลงทุนประเภท วี ไอ แล้วก็หาหุ้นสไตล์ turnaround นี่แหละ ซึ่งการหาหุ้น turnaround เนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าหุ้น turnaround เป็นหุ้นที่สมัยก่อนนะ บริษัทอาจจะแบบขาดทุน operation ไม่ดีใช่ไหม แล้วตอนหลังๆเนี่ยขาดทุนเริ่มน้อยลงหรือเริ่ม turn กลับมาเป็นกำไร หรือบางครั้งเนี่ยเป็นบริษัทที่นิ่งๆเหมือนตั้งนาน บางครั้งมี business model ใหม่ๆ บริษัทอาจจะทำธุรกิจใหม่ๆ ที่มี potential growth เยอะๆเนี่ยทำให้บริษัทนั้นสามารถที่จะ turn around กลับขึ้นมาได้ อันเนี้ยเป็นตัวอย่างของหุ้น turnaround ที่คุณนพดลเนี่ยเขาก็เขียนให้ดูค่ะว่าตัวอย่างในการหาหุ้น turnaround เนี่ยมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างง่ายๆให้ฟังนะก็คือบางครั้งเนี่ยเป็นหุ้นที่มี price per book ค่อนข้างที่จะต่ำ หรือว่าหุ้นที่เราเริ่มเห็นผลประกอบการเนี่ยค่อยๆดีขึ้นแล้วนะ บางครั้งก็จะเห็นการขาดทุน turn กลับมาเป็นกำไร หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็จะมีตัวของ business model ใหม่ๆเข้ามา หรือหุ้นบางตัวเนี่ยมี hidden asset เยอะมาก แต่ว่าคนก็ลืมไป พอคนเริ่มมาให้ value ปุ๊บ หุ้นตัวนั้นก็สามารถที่จะ turn around กลับมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอย่างของการสแกนหาหุ้นเนี่ยในหนังสือเล่มนี้เขามีให้ว่าต้องสแกนยังไงบ้าง แล้วก็ยังมีอีกนะว่าสองคำถามที่สำคัญก่อนการลงทุนหุ้น turnaround เนี่ยคืออะไร หรือ เจ็ด พี ที่คุณนพดลเขาใช้ในการเลือกหุ้น turnaround เนี่ยมีอะไรบ้าง หรือเมื่อเราหาหุ้นเจอปุ๊บเนี่ยสี่เหตุผลว่าเมื่อไหร่เราควรจะขายหุ้น turnaround ที่เราถือ แต่ว่าก่อนที่ทุกคนอยากจะแบบโอ้มาเล่นหุ้น turnaround เพราะว่ามันกำไรดีโตดีใช่ไหม มันมีข้อสำคัญเหมือนกันที่จะต้องรู้ไว้แล้วจะต้องทำให้ได้ หนึ่งเลยก็ต้องบอกว่าการเล่นหุ้น turnaround เนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะ เพราะว่าเรารอผลประกอบการของบริษัทเนี่ยค่อยๆดีขึ้น อาจจะใช้เวลาเป็นปีก็ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนน่ะก็ควรจะต้องใช้เงินเย็นเท่านั้นในการมาเล่น สองเลยเนี่ยนอกจากเราทำการบ้านเรื่องของธุรกิจของบริษัทละ เราควรจะต้องดูผู้บริหารด้วยค่ะว่าผู้บริหารเนี่ยเชื่อใจได้ไหม มีธรรมาภิบาลที่ดีหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องแบบมีเลยนะ ก็คือมุมมองและทัศนคติ สองอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราต้องเชื่อบริษัทนั้นสามารถ turnaround มาได้ เราต้องทำการบ้านมา มี conviction มากพอที่เชื่อว่านี่แหละบริษัทกำลังที่จะเปลี่ยนไปแล้ว เพราะฉะนั้นภาพใหญ่เนี่ยก็เลยจะบอกแบบนี้ค่ะว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่น่าสนใจถ้าอยากหาสไตล์การเล่นหุ้นใหม่ๆ หรืออยากลอง study สไตล์การเล่นหุ้นใหม่ๆเนี่ยลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดู แต่เขาก็มีข้อที่แบบเขียนดอกจันไว้หลายตัวเหมือนกันนะ ก็คือถ้าคุณจะเล่นหุ้นประเภทแบบเนี้ย ต้องแน่ใจนะว่าทนเห็นพอร์ตของตัวเองอะ ติดลบ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังทนได้ เพราะถ้าไม่ใช่อะมันไม่เหมาะเลย หุ้น turnaround มันอาจจะไม่เร็ว อาจจะมีช่วงผันผวน แต่ถ้าเราคิดถูกมองถูกเมื่อไหร่เนี่ยกำไรมันเยอะจริงๆ เพราะฉะนั้นอ่านหนังสือเล่มนี้จบแนะนำอย่างนี้ละกันนะคะว่าบางครั้งเราอ่านหนังสือเสร็จแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรบางครั้งเราก็ลืมใช่ไหมว่าอ่านอะไรมา action plan ที่เราได้จากหนังสือเล่มนี้เนี่ยสอนแบบนี้เลยนะ ก็คือถ้าเราเชื่อในทฤษฎีของหุ้น turnaround เราลองไปทำการบ้านดูว่า หุ้นตัวไหนอะ ที่มี business model ใหม่ๆ ดูน่าที่จะทำให้ผลประกอบการของบริษัทเนี่ย turnaround กลับมาได้ดี เราลองซื้อหุ้นตัวนั้นสักร้อยหุ้นไหม ถือไว้สักปีหนึ่ง แล้วปีหนึ่งตามแค่สี่ครั้งก็พอนะ ไม่ต้องดูกราฟเลย ดูแค่สี่ครั้งพอว่าผลประกอบการของบริษัทเนี่ยมันดีขึ้นอย่างที่เราคาดหรือเปล่า โปรเจกต์ทั้งหลายที่ผู้บริหารเขาบอกว่าเขาจะทำให้บริษัทดีขึ้นน่ะ เขาทำได้ตามที่พูดไหม ถ้าเกิดใช่แล้วหนึ่งปีมันดีขึ้นน่ะ แสดงว่าเราเริ่มเจอหุ้น turnaround ละ แล้วเราก็ใช้หลักการที่เราหาในตอนแรกเนี่ย ค่อยไปหาใหม่ แล้วค่อยใส่เงินมากขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าหนังสือเล่มนี้ภารกิจพิชิตหุ้น turnaround จะเป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มที่หลายคนจะลองไปซื้อมาอ่านดู แล้วพอมาอ่านเนี่ยก็จะได้แรงบันดาลใจใหม่ๆในการที่จะหาเงินเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบหนังสือเล่มนี้แล้วอยากที่จะให้นัดรีวิวหนังสือเล่มอื่นๆอีกเนี่ยคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะว่าอยากรู้รีวิวหนังสือเล่มไหนหรืออยากลองดูว่าหนังสือเล่มนั้นที่เราแบบเล็งๆไว้อะมันคุ้มค่ากับการอ่านหรือเปล่าเดี๋ยวนัดไปอ่านให้ฟังแล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งค่ะ